สวัสดีครับ วันนี้ผม อ่าจะมาเปิดตัว คือตัวผมนั่นแหละ ก็คือผม ผมนะครับเป็นนัก review หน้าใหม่ ของวงการ review ของเล่นนะ ก็คือคนอื่นเนี่ย เขาเอามืออาชีพกันแล้วนี่ผมก็มือใหม่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างมืออาชีพ การ review ให้ดูกันนะ ก็จะมี เอ่อคุณเจ็ด review ทอย คุณเค review ทอย แล้วก็คุณโพคุงนะ เอ่อ แล้วก็ใครทั้งหลายแหล่นะครับ ที่เป็น มืออาชีพนะ ของผมก็ หน้าใหม่ครับ มือใหม่ เอ่อ ก็จะมาแนะนำตัวผมมาเลยนะ ผม ชื่อไนท์นะครับ ซึ่ง เอ่อ ชื่อรายการของผมที่จะจัดก็คือ Nice Toy นะฮะ Nice Toy อย่างอย่างเดียวเลยนะครับ Nice Toy ซึ่ง ชื่อของผมนะครับ N I C E นะครับ ไม่ใช่ Night กลางคืน Nice ที่แปลว่าดีนะ ส่วน Toy ก็แปลว่าของเล่น อ่า ทุกคนก็จะรู้เรื่องกันดี ซึ่งเอามารวมกันก็คือ ของเล่นดีๆนะครับ ของเล่นที่ดีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะเอามา review บางอันดีบ้าง บางอันก็ไม่ดีบ้างนะ เออผมก็ จะ เอ่อ ยังไงอะ ก็จะมา review อะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปกันเลย บางครั้ง ก็ ขออภัยนะครับแป๊บนึง <coughs> อ่ามาแล้วครับ ก็ สำหรับ ก็อ่ะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะ ชื่อไปแล้วของเล่นที่ดีๆ ที่อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง นะ ที่ผมซื้อมาแล้วมา review ให้ดู ก็เอ่อ องค์ประกอบองค์ประกอบองค์ประกอบภายในคลิป ที่จะ review ก็มี ก็คือช่วง review เลยอย่างแรก ช่วง review แล้วก็ช่วงคอมเมนต์นะ หรือว่าวิจารณ์นะครับ ว่าของเล่นนี้มัน nice toy หรือว่า bad toy นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะ เอ่อของเล่นผมก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะ ของเล่นผมก็มีน้อยนะครับ จะมี โซน Transformer โซน Transformer นะครับ แล้วก็ อ่าโซนเซนไต ซูเปอร์เซนไตก็คือเหล่าขบวนการ พวกเอ่อเรนเจอร์ต่างๆนะแต่อาจจะมีน้อยหรือมีเยอะก็คอยดูกัน นะครับแล้วก็มีโซนอุลตร้าแมนโซนไรเดอร์ นะ ออนไรเดอร์นี่อาจจะไม่เยอะ นะครับ อ่าเรียกว่าได้ว่าไม่มี ก็ไม่รู้มันนะ ก็ ก็จะมา review กันนั่นนะครับบางที เอ่ออาจจะมีช่วงที่ผมหายไปบ้างก็คือ หาซื้อของเล่น หรือว่าขายของทางอินเทอร์เน็ต ก็คือตัวผมก็อยากจะเปิด อยากอยากจะมีบัตร เอ ที เอ็ม สักใบนะครับไว้ เป็นการซื้อขาย กันทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เออเร็วๆนี้นะครับผม Nice Toy นะครับในแฟนเพจก็จะเปิดการขายของ ของเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็น อ่า เอ่อเซนไตนะครับต้องเซนไตไรเดอร์ พวกการ์ตูนอะไรทุกอย่างอ่าพวกของมาเวล เบนเทนบาคุกันซอฟอุลตร้าแมนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมี จะมีขายนะครับเร็วๆนี้นะครับรอรอผมเปิดบัตรเครดิตได้ก่อนนะ ทุกอย่างที่ผมขายราคาจริงนะครับราคาจริงทั้งหมด ถ้าเกิดว่าจะสั่งเป็นโซน ไรเดอร์ อ่าผม บอกเลยนะครับมีอยู่ซีรีส์เดียวคือ แบบนี้ <coughs> อ่ะ มาละ ก็ ถ้าเกิดว่าจะสั่งซื้อของเล่นของผมนะครับเป็นโซนของไรเดอร์ ก็คือมีอยู่โซนเดียวนะ ก็คือดับเบิล มาสค์ไรเดอร์ดับเบิลครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเอ่อ เอ่อ ดิกดับเบิลไดเวอร์ เอทานไดเวอร์ ลอตไดเวอร์นะครับแล้วก็ Excel Driver แล้วก็อุปกรณ์ ต่างๆนะครับของ Mask Rider Double นะ แล้วส่วนของเซนไตนี่ก็จะมีโกไคเจอร์เลยอย่างเดียวนะ ก็จะมีบงไบเลด โกไคกันโกไคเซเบอร์ แล้วก็พวกโกไคโอ เอ่อมาจีดากอน แล้วก็เกาไลออนแล้วก็พวก หุ่นเสริมหรือหุ่นโกไคโอทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เอ่ออาวุธของโกไคซิเวอร์ผมก็ลืมมาแล้วเรียกว่าอะไรนะ ก็โกจูจิน หุ่นยนต์ของ นี่นะเนี่ย แล้วก็ soft อุลตร้าแมน soft อุลตร้าแมนต่างๆเรนเจอร์คี แคนดี้ทอยเอ่อชิงเคนเจอร์ตอนนี้ในเซเว่นไม่มีขายแล้วนะครับแคนดี้ทอยชิงเคนเจอร์ถ้าใครจะหาอยู่ อ่าเร็วๆนี้ครับ ติดต่อผมได้ ก็เดี๋ยว จะรับของให้ แล้วก็จะส่งนะครับ ราคาจริงทุกอย่าง นะครับ ราคาจริงทุกอย่างเลย ก็ อ่าสำหรับการแนะนำ เปิดอ่าเปิดตัวของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย